ก่อนอื่นก็ขอกล่าวกราบสวัสดีน้องๆที่เคารพรัก แล้วก็ท่านผู้ชมทุกๆคนที่เข้ามาชมคลิปนี้ด้วยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับพี่การนะครับกับเกม Blood Strike ก็สำหรับวันนี้นะครับ พี่ก็จะมานะครับ สอนเทคนิคนะครับ การตั้งค่าเล็กๆน้อยๆหรือว่ามาแบ่งปันความรู้เล็กๆน้อยๆนะครับ ว่ามีการตั้งค่าส่วนไหนสำคัญบ้างนะครับ ตั้งค่าสำคัญต่างๆนะครับ ในเกมก็จะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวไปดูในคลิปแล้วกันเนาะแล้วก็จะมาสอนวิธีการคุมปืนแล้วก็แต่งปืนด้วยนะครับ ตามแบบฉบับของพี่การเนาะว่าพี่การใช้ปืนแบบไหนนะครับ แล้วก็ แต่งปืนยังไงนะฮะก็ไปดูกันในคลิปเลยดีกว่าครับน้องๆเอาละถ้าพร้อมแล้วก็ลองไปดูครับ นี่นะครับ ประมาณนี้เลยบอกเลยว่าเป็นปืนที่โคตรดีเลยนะครับ คือมัน damage ของมันนะครับ อาจจะ ไม่แรงเท่าพวก AK นะครับ แต่ว่าข้อดีของมันคือความรัวของมันนี่แหละ ก็มาดู M4 อ่ะ M4 อันนี้ของพี่การนะ เดี๋ยวพี่การขอ แต่งก่อนแป๊บหนึ่งนะครับน้องๆ ก็เดี๋ยวมาแต่งกันก่อน เดี๋ยวพี่การจะใส่เป็นเซตตรงนี้เลย แล้วก็ อันนี้ก็ใส่เป็น เน้นควบคุมแรงถีบ พี่จะแต่งแบบให้เป็นปืนนิ่งแล้วกัน เน้นแบบนิ่งๆนะครับ ยิงแบบให้นิ่งที่สุดเนาะ พันท้ายก็ตัวนี้เลยนะครับ magazine ก็ตามนี้เลย นี่นะครับ ก็เซตนี้เลยนะครับ M4 ก็จะนิ่งมากนะ แต่การซูมจะช้ากว่า ไอ้ KAG เมื่อกี้นะครับ แต่ว่าความนิ่งพอกัน รู้สึกว่ามันจะหนักกว่านะครับ เห็นไหม แต่ความนิ่งพอกันนะครับ แต่อาจจะไม่รัวเท่านะ นี่ จะเหมือน damage อันนี้แรงกว่าปะเดี๋ยวพี่การลอง ให้ดู เซตที่7เซตที่7เดี๋ยวมาดู อันนี้เท่าไหร่ อ๋อ อันนี้แรงกว่า AKG พี่การแต่งเซตเต็มเหมือนกันนะครับ แต่ว่าแรงกว่า พี่บอกเลยปืนนี้ค่อนข้างที่จะแบบนิ่งมาก แล้วก็ damage ดี ระยะได้ด้วย เห็นไหมระยะก็ดีนะครับน้องๆเป็นไง ก็นิ่ง โอ้โหนิ่งกิ๊บอ่ะน้องๆ เอาละมาดูในส่วนของ ปืนกลเบาที่พี่การใช้หลักเลยนะครับ ก็คือเป็นปืน P90 เนาะก็เป็น P90 ตัวนี้เลยครับน้องๆ นี่เลย อันนี้พี่การแต่งนะครับให้เป็น ในส่วนของ ในส่วนของประเภทแม่นยำนะครับน้องๆก็จะแต่งประมาณนี้ ปลายปืนก็ใช้เป็นเซตนี้เลยนะครับก็คือเป็นเซตแม่นยำเนาะก็คืออันนี้เลย คือเป็นเซตแม่นยำแม่นยำต่างกับ ลดแรงถีบยังไงนะครับแม่นยำให้น้องๆสังเกตที่ความเกาะกลุ่มของกระสุนนะ เดี๋ยวต้องลากยาวน้องๆดูนะครับ ถ้าเกิดแม่นยำเราไม่ขึ้นสโคป ลูกปืนมันจะเกาะกลุ่มเห็นปะมันจะไม่แตกนะครับดูนะ อันนี้คือแต่งแบบเซตแม่นยำนะครับน้องๆมันจะเกาะกลุ่มเลยเห็นไหม เห็นไหมแล้วเวลายิงดูนะครับ ลากหัว หรือว่ายิงใส่คนก็จะประมาณนี้ครับ ก็จะประมาณนี้น้องๆ นี่นะที่ไม่ได้เปิดไจโรนะครับ ทำให้ยิงยากหน่อยเนาะ <laughs> แต่ถ้ายิงมันจะแต่ถ้าซูมจะดีดมากครับ เห็นไหมถ้าซูมดีดมากครับน้องๆ <laughs> อันนี้แต่งเพื่อที่จะไม่ขึ้นสโคปยิงนะครับแบบนี้เท่านั้น นี่เลยนะครับน้องๆสำหรับปืนที่แต่งไว้เพื่อแบบลากยิงก็คือ P90 นี่เลย คือแบบแต่งมาแบบไม่ได้ลดแรงถีบไงแต่ว่าเอาเน้นแม่นยำ ดูการดีดของมันดิ <laughs> เอาละมาเข้าสู่การตั้งค่าดีกว่าครับน้องๆก็สำหรับการตั้งค่านะครับที่พี่การตั้งค่าไว้หลักๆเลยก็คือ โชว์อีกรอบ <laughs> โอ้ย บอกเลยนะครับยิงหน้าอกก็แรงยิงหัวก็แรง <laughs> กระสุนขาด นี่นะครับเอาล่ะมาเข้าสู่การตั้งค่าดีกว่าครับน้องๆการตั้งค่าของพี่การนะครับก็จะมีดังนี้เลย พื้นฐานนะครับน้องๆก็จะเป็นเกี่ยวกับ การเล่นเกมต่างๆพวกการยิงหรืออะไรพวกนี้นะครับ ก็จะประมาณนี้เลยเนาะ ยิงเอี้ยว เลงและยิงไอ้พวกนี้คงไม่ต้องอะไรมากนะครับที่ภาษามันจะแปลกๆหน่อยก็เป็นเพราะว่า มันเป็นภาษาอังกฤษที่ตัวเกมเขาแปลเป็นภาษาไทยเนาะมันก็เลยดูอาจจะ อ่านแบบงงๆหน่อยนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งสำคัญเลยนะครับก็คือตรงนี้เดี๋ยวให้พี่ให้ดูตั้งค่า หลักๆก็ประมาณนี้ก่อนนี่นะครับ น้องๆก็ลองดูนะปรับดูนะครับก็ประมาณนี้เลยเนาะ โอเคช่วยเล็งพี่เปิดเป็นผู้เชี่ยวชาญไว้นะครับ ก็หลักๆก็จะประมาณนี้นะครับ ยิงอัตโนมัติพี่ปิดเลยนะครับแล้วก็วิธีการเล่นตรงเนี้ยสำคัญมากครับไอ้วิธีการเล่นเนี่ยตั้งค่าหลักๆพี่ก็จะตั้งประมาณนี้เลยนะ หลักๆที่แบบเหมาะกับการเล่นเกมนะครับในการตั้งค่าหลักๆที่เหมาะกับการเล่นเกมนะครับก็คืออันนี้เลยข้อมูลการต่อสู้ครับหลักๆเหมาะยังไงก็คือตรงนี้เลยนะครับน้องๆซ่อนชื่อเพื่อนนะครับเวลาเราเจอศัตรูหลายๆคนพร้อมกันเนี่ยปัญหาของเราก็คือชื่อเพื่อนมันจะบังบางคนชื่อยาวมันก็จะบัง ชื่อของฝั่งตรงข้ามหรือว่าศัตรูถูกปะดังนั้นนะครับให้น้องๆกดคำว่าเปิดไว้นะครับการกดคำว่าเปิดมันคือคำว่าปิดนั่นเองน้องๆ ฟังไม่ผิดครับไอ้เปิดเนี่ยมันคือปิดนะครับถ้าเรากดปิดมันจะกลายเป็นเปิดชื่อเพื่อนเฉยเลยนะอันนี้พี่ก็งงเหมือนกันนะครับ พี่ก็งง <laughs> ไม่รู้เพราะอะไรนะครับน้องๆแล้วก็ผลตอบรับแล้วก็ประมาณนี้เลยนะครับน้องๆเห็นไหม เวลาโดนยิงน้องเห็นปะมันจะขึ้นทิศบอกอันนี้คือกรณีที่เราโดนยิงนะครับมันจะมีขีดขึ้นเลยบอกเลยว่าศัตรูยิงมาประมาณไหนนะครับและทางทิศทางไหนเนาะเราจะได้ระวังถูกเวลาโดนยิงนะครับน้องๆก็จะประมาณนี้เลยเนาะที่เป็นตั้งค่าสำคัญนะครับไอเทมพี่ก็จะเปิดไว้ประมาณนี้นะครับก็ปกติเนาะการเก็บก็จะประมาณนี้เลยนะครับน้องๆก็มีเก็บอัตโนมัติจะเป็นใหญ่เป็นหลักนะครับน้องๆก็ตามนี้ระยะสั้นระยะยาวระยะการเก็บอัตโนมัติสั้นยาวก็คือแบบนี่เปิดหมดเลยก็ได้ <laughs> พี่กดยาวเลยนะครับก็ประมาณนี้เลยนะครับน้องๆแล้วก็มาสู่ขั้นตอนต่อไปก็ตั้งค่านี่เบื้องต้นก็นี่เลยนะครับตามภาพที่น้องๆเห็นเลยเนาะก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับการเล่นก็เดี๋ยวพี่จะให้ดูในเกมแล้วกันเนาะแล้วก็ความไวต่างๆก็จะประมาณนี้เลยครับ อันนี้คือส่วนความไวต่างๆเนาะก็จะให้ดูกันแบบช้าๆนะครับก็ตั้งค่าไว้ประมาณนี้ เดี๋ยวไปแบบช้าๆเนาะเผื่อน้องๆจะตั้งตามไงบางคนแบบเพิ่งมาลองเล่นเกมแนวนี้นะครับก็จะประมาณนี้แล้วกัน นี่เลย ประมาณนี้เลยนะครับน้องๆแล้วก็ นะครับมันอยู่ที่กราฟิก พี่การเปิดสูงทุกอย่างเลยนะครับก็อันนี้ขึ้นอยู่กับสเปคมือถือด้วยนะครับน้องๆก็ตามนี้เลยเนาะ ไอ้มุมมอง90 60เนี่ยคือความกว้างนะครับถ้าเปิด90มุมจอด้านหน้าเราก็จะกว้างขึ้นนะครับเวลามองข้างหน้ามันก็จะกว้างขึ้นถ้าเปิด60นะครับแบบเนี้ย มันก็จะหุบให้หน้าจอแคบลงนะครับย้ำอีกทีว่ามองนะครับวิสัยทัศน์ด้านหน้าแคบลง90นี่คือกว้างขึ้นนะครับก็จะประมาณนี้นะฮะน้องๆ ภาษาพี่การก็ตั้งไว้นี่เลยนะครับไทยแลนด์แล้วก็อังกฤษนะครับก็เบื้องต้นก็จะประมาณนี้นะครับน้องๆวิธีการตั้งค่าของพี่การเนาะหลักๆก็อย่างที่เห็นฮะ แต่ถ้าถามว่าเรื่องปืน แล้วการคุมปืนพี่เน้น ให้น้องไปหัดนะครับเล่นไจโรเนาะ แต่ว่าสถานการณ์จริงมันก็ไม่ได้ยืนนิ่งๆแบบนี้นะ อย่างที่น้องๆเห็นครับในเกมก็ ศัตรูเขาก็จะเดินไปเรื่อย เราก็ต้องแบบ มาเน้นเอาเองนะครับว่าจะยิงโดนไหมเนาะก็จะ ประมาณนี้เลยนะครับน้องๆโอเค
Enemy spotted.
บ้าไอ้กระสุนหมดเกือบเน่า ปืนชนิดเดียวกันด้วย <laughs> วิกเตอร์ลูดปิดเดียวแหละกระสุนหมด ทั้งพี่และเขา
Enemy spotted! Taking hits!
เฮ้ยยิงเราแล้วจะวิ่งหนี
Enemy spotted! Taking fire!
ถ้าไม่ยิงก็คง
Enemy hit!
มาเอ้ยเนียนจัด
Weapon here. Protection barrier up and running. Enemy hit! Enemy spotted!
Enemy hit.
Reloading! Taking fire! Enemy spotted!
โอ้กองทางสุดยอด
Enemy spotted!
ข้างๆมีคนโดดตัวนึง
Enemy spotted!
หมดตีนี้หมด
Enemy spotted! Taking fire! Enemy spotted!
เฮ้ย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 โอ้หมด
ปืนพก
เอาไอ้ดอก สองทิศพี่สองทิศ เฮ้ย ข้างหน้าตัวหนึ่ง เดี๋ยวรอให้ ขึ้นไปข้างบน ไหวไหมพี่ โอ้ย
มาแล้วมันมาครับแล้ว
พี่มันกำลังลงมาพี่
The safe zone has been redefined.
Weapon here.
ช่วงนี้เก็บตังค์ไว้ก่อนนะเพิ่งชุบถ้าแนะนำมานะ
Enemy spotted.
ธรรมดา โอ้
Using a bandage.
ได้เวลาแก้แค้น
Taking fire!
โหหนีไม่ทัน
Enemy spotted!
เออ โอเค
Enemy spotted!
ศพผมในปืนพี่อะดูดี
Taking fire!
Enemy spotted!
Double kill.
ได้ไปเก็บภารกิจนะพี่
Enemy spotted! Enemy squad wiped out!
ผมเอา เราต้องเก็บภารกิจก่อน
Taking fire! Enemy spotted! Enemy spotted! Taking fire! I'm down!
Mega kill!
Weapon here.
สุด100
Unstoppable! Weapon here.
The safe zone is shifting.
Enemy spotted!
13ตอนนี้ผมเริ่มจุ๊บเลยเริ่มเติม
Wicked sick!
Enemy hit!
Godlike!
ไม่วงแล้ว
โอเค ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์นะครับ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้พี่การด้วยนะครับสำหรับ EP นี้พี่การก็ต้องขอลากันไปก่อนนะครับน้องๆ แล้วเจอกันใหม่ บ๊ายบาย สวัสดีครับ โอ้ยแดงแจ๊ด เออแจ๊ด <laughs>